ก็ขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับนักเตะตัวจริงวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2565 วันนี้ยังอยู่ในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ผมเลือกมา 4 คู่เน้นๆนะครับ ก็ระหว่างนาโปลีกับลิเวอร์พูล นาโปลีอิตาลี ลิเวอร์พูลอังกฤษนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์จากเกาะอังกฤษเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์จากฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของอินเตอร์มิลานกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนี่ก็เป็น บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ บาร์เซโลนาแล้วก็ วิคตอเรียพาลเซนจากเช็ก บาร์เซโลนาจากสเปนนะครับ วันนี้ 4 คู่เน้นๆแน่นอนจุใจแน่นอนนะครับ มาเริ่มคู่แรกนะครับ เป็นคู่ระหว่าง ในส่วนของลิเวอร์พูลกับนาโปลีกันก่อนครับ เป็นบ้านของนาโปลีนะครับ ราคาที่คาดว่าจะเปิดนะครับ จะเป็นครึ่งควบลูก นะครับ ก็มาดูในตัวที่คาดว่าจะได้ลงกันก่อนเลยนะครับ ก็ วันนี้เหมือนนาโปลีเปลี่ยนผู้เล่น 2 ตัวนะครับกองหน้าตัวเก่งอย่าง โลซิมเฮงเจ็บนะครับ ก็จะใช้ เป็น ลัสปาโดลีนะครับ แต่ก็เป็นแบ็คขวาตัวเก่งอย่าง โลซาโนเจ็บนะครับใช้เป็นลอเรนโซนะครับ ตัวอื่นยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นลุย คิมินเจนะครับ ลามินิกนะครับ แล้วก็กองกลางก็จะเป็นอากุซ่าโรบัตคาแล้วก็ โอ้โหซาลินสกี้นะครับ กองหน้าคู่ก็จะเป็น พอลิสเตโนคู่กับชื่ออ่านยากนะครับ ตัวนี้ขอข้ามไปกันนะครับ แล้ววันนี้ในส่วนของทีมลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะมีข่าวดีนะครับ ได้ข่าวว่าเทียโก้ อัลคันทาร่าลงฝึกซ้อมแล้วนะครับ ก็มาไล่ตัวนักเตะกันก่อนเลย เริ่มมาจากอลิสันนะครับ ผู้รักษาประตู แบ็คขวาเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ เซนเตอร์คู่เป็นโกเมสคู่กับฟานไดนะครับ แล้วก็แบ็คซ้ายเป็น โรบินสันนะครับ แล้วมาดู 3 กองกลางนะครับ ใช้เอลลอดฟาบินโย แล้วก็เป็นเดโก้นะครับ กองหน้าวันนี้ก็จะเป็น 3 ประสานอย่างซาร่าฟามิโนแล้วก็ดีอาร์ตนะครับ ก็มาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมก่อนเลยครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ head to head ทั้ง 2 ทีมผมวัดจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นหลักแล้วกันนะครับ เคยเจอกันก็ตั้งแต่ปี 18 นะครับ ผลออกมาก็คือบ้านใครบ้านมันนะครับ 18 ก็บ้านนาโปลีก็นาโปลีชนะ 1-0 บ้านลิเวอร์พูลก็ลิเวอร์พูลชนะ 1-0 นะครับ ปี 19 ก็บ้านนาโปลีนาโปลีชนะ 2-0 นะครับ แล้วก็ในบ้านของลิเวอร์พูลก็เสมอกันไป 1-1 ก็นำมาเป็นสถิติได้ว่านาโปลีสถิติเล่นในบ้านค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเทียบกับลิเวอร์พูลนะครับ ก็มาดูในส่วนของ ทีมเจ้าบ้านนั้นก่อนในส่วนของนาโปลีฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ ก็ บุกไปชนะเวโรนา 5-2 นะครับ เล่นในบ้านชนะมอนซ่า 4-0 บุกไปเยือนเสมอ 0-0 กับฟิออเรนติน่านะครับ แล้วก็ เปิดบ้านนะครับเสมอเลเช่ไป 1-1 แมตช์สุดท้ายก็คืนฟอร์มเก่งได้นะครับชนะลาซิโอไป 2-1 แมตช์ในบ้านนาโปลีถือว่าใช้ได้เลยชนะ 4-0 กับเสมอ 1-1 นะครับอันนี้เป็นในลีกนะครับมาดูในส่วนของลิเวอร์พูลกันบ้างลิเวอร์พูลก็จะ เปิดพรีเมียร์ลีกมาแล้ว 6 นัดบุกไปเยือนฟูลแลมเสมอ 2-2 เสมอคริสตัลพาเลซในบ้าน 1-1 นะครับบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลแมนยู 2-1 นะครับ แล้วก็บุกไป เปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของบอร์นมัธชนะไป 9-0 พยายามจะกระตุ้น ทีมตัวเองเต็มที่นะครับเจเกนครอปนะครับก็ยิงเยอะๆอัดเยอะๆแต่ ก็ยังไม่น่าจะเป็นผลก็ รักษาชัยชนะได้แค่อีกนัดนึงนะครับก็คือ ชนะจากนิวคาสเซิลไป 2-1 นาที แมตช์นี้บุดหวิดมากนะเกือบจะไม่ชนะแล้วนะครับยิงนาทีสุดท้ายจริงๆนะครับ แล้วก็บุกไปเยือนก็ไปเสมอเอเวอร์ตัน 0-0 มาดูกันบ้าง3ฟอร์มหลังบุกเยือนก็จะเป็นเสมอ2แพ้1ฟอร์มยังไม่ค่อยดีเกมเยือนของลิเวอร์พูลยังหาชนะไม่เจอนะครับ ก็มาดู บทสรุปกันเลยนะครับบทสรุปกันเลยจากhead to head ที่ผมเคยกล่าวมาก็คือบ้านใครบ้านมันนะครับ แล้วฟอร์มด้วยฟอร์มของนาโปลีฟอร์มก็คงที่นะครับแล้วฟอร์มของลิเวอร์พูลนะครับเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้ผมก็เลยฟันธงนะครับลองไปที่นาโปลีนะครับวันนี้ก็มาอยู่คู่ที่2นะครับระหว่างบาร์เซโลนานะครับกับวิคตอเรียพาลเซนนะครับก็ต่อ2 ลูกครึ่งควบ3เลยนะราคาค่อนข้างสูง มาดูผู้เล่นของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยนะครับบาร์เซโลนากับพาลเซน ผมบอกเลยพาลเซนผมไม่ค่อยรู้จักนะครับก็วันนี้จะมีการเปลี่ยนแค่2กองกลางนะครับก็จะเป็นโชรี่กับ บูชานะครับแค่2ตัวนะครับที่เป็นสำรองลงมายืนเป็นตัวจริงนะครับในส่วนของ บาร์เซโลนาก็มีการหมุนเวียนนักเตะ rotation นักเตะค่อนข้างเยอะนะครับ3กองหน้าก็จะเป็นเลมเบเล่ กับ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ลาฟินยาฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ3กองหน้ากองกลางก็จะเป็น เดจองนะครับแล้วก็เป็นเปดี้คู่กับกาวีนะครับ เกมรับ4ตัวก็จะเป็นกาเซียอาลูโจนะครับแล้วก็เป็นคอนเด้นะครับแบ็กซ้ายก็จะเป็น บาวดี้ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นสเตเกนนะครับ ก็ยังสามารถ rotation กันได้ดีนะครับนักเตะหมุนเวียนมีเยอะนะครับ ทีมค่อนข้างใหญ่นะครับมาดูวิเคราะห์สถิติของบาร์เซโลนากันบ้างเลยนะครับ บาร์เซโลนานะครับเคยเจอกันเมื่อปี 2011 นานมาแล้วนะครับ บ้านบาร์เซโลนาชนะ 2-0 บุกไปเยือนบาร์เซโลนาชนะ 4-0 แล้วก็วิกตอเรียพาลเซนโดนใบแดงไปนะครับ มาดูในฟอร์มในลีกของเจ้าบ้านบาร์เซโลนากันบ้างนะครับ แมตช์แรกยังจูนกันไม่ติดนะครับก็เสมอ บาเยกาโน่ไป 0-0 แบบที่ 2 เริ่มเอานะครับ เริ่มจูนติดก็ชนะ โซซิดาดไป 4-1 นะครับ เล่นในบ้านก็ชนะ 4-0 บายาโดลิดนะครับ บุกไปเยือนเซบีย่าก็ชนะ 3-0 มันแสดงให้เห็นว่าฟอร์มหลังๆบาร์เซโลนาเริ่มโหดอะครับ เริ่มจูนติดเมื่อไหร่มันก็เริ่มโหดขึ้นเมื่อนั้นนะครับ แล้วมาดูในส่วนของทีมเยือนกันบ้างนะครับ เปิดมา 6 แมตช์เหมือนกัน แต่ทีมเยือนต้องเล่นเพย์ออฟขึ้นมานะครับ ก็เจอกับคาราบักนะครับ ก็เล่นในบ้านก็เก็บคาราบักไปได้ 2-1 แมตช์แรกไปเสมอในบ้านคาราบัก 0-0 นะครับ แต่ทีมเยือนฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ ก็แมตช์แรกเล่นในบ้านบุกไปเยือนเสมอ 2-2 เล่นในบ้านชนะ 2-1 นะครับ บุกไปเยือนชนะ 2-1 เล่นในบ้านชนะ 2-1 ชนะ 3-0 ชนะ ผมว่า เขาน่าจะเอาบอลลีกมากกว่าเอาบอลถ้วยเนาะ ต้องมาดูอีกทีว่าเขาอยู่สายกับทีมอะไรบ้างนะครับ โอ้โห มาดูสายค่อนข้างแข็งนะครับ เป็นมิวนิก บาซ่า อินเตอร์ แล้วก็วิคตอเรีย พาลเซ่น ผมว่ากลับไปเอาบอลลีกดีกว่านะครับ ให้แล้วเล่นเกมรับวันนี้เพื่อไม่ให้เสียหน้าไม่ให้เสียชื่อมากนะครับ กลับไปเอาบอลลีก แล้วบอลลีกฟอร์มดีเสมอนัดเดียวชนะไปถึง 5 วันนี้ผมก็เลยคู่ที่2นี้ทัศนคติผมไปยังบาซ่านะครับ ผมว่า 3-0 ต้องมีอยู่แล้วนะครับ 3-0 ก็ได้กินครึ่งนะครับ รอลุ้นเม็ดที่ 4 นะครับ เพราะผมมองว่าวิกตอเรีย พาลเซ่นเนี่ยควรไปเล่นบอลลีก มันเพย์ออฟเข้ามาแล้วมันมาจับฉลากมันมาเจอทีมแข็งนะเนาะ ก็ปล่อยๆไปดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่หนึ่งที่อยู่ร่วมสายเดียวกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นในส่วนของอินเตอร์มิลานเจอกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับ มาดูว่าใครต่อน่าจะเป็นไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ต่อครึ่งควบลูก ราคายังไม่แน่นอนนะครับ ยัง มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ไม่ครึ่งลูกก็ครึ่งควบลูกนะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ ก็มาดู นักเตะตัวจริงกันก่อนเลยก็ได้นะครับ มาดูในส่วนของอินเตอร์มิลานกันก่อนเลย วันนี้มีนักหนึ่งตัวก็คือ ลูกากูนะครับ 3 เล่นแผนเป็น 3-5-2 ก็จะเป็นบัสโตนี่ เดอะฟลาย สกิเนียนะครับ แล้วก็ 3 5 กองกลางก็จะเป็น ไดมัสโคนะครับ เชฮานุกูนะครับ โบโซวิช แล้วก็เป็นบาเลล่านะครับ แล้วก็เป็นดัมฟรีนะครับ หน้าคู่ก็จะเป็นในส่วนของเอดิเชโก้คู่กับมาร์ติเนสนะครับ มาร์ติเนสเขาก็มีความไวนะ แต่ว่า เอดิเชโก้เหมือนฟอร์มหลังๆเริ่ม drop ๆนะครับ ผมว่ายังไม่ค่อยยิงประตูเลยนะครับ เป็นอะไรไม่รู้หรือว่าเพื่อนจ่ายบอลไม่ดีก็ไม่แน่ใจนะครับ มาดูในส่วนของทีมเยือนกันบ้างนะครับ ในส่วนของทีมเยือนก็จะเป็นไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ตัวเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ แล้วตัวจริงก็โหดอยู่แล้วนะครับ วันนี้มีการปรับเปลี่ยนแผนเล็กน้อย ปกติจะให้ซาดิโอมาเน่เป็นหน้าเป้านะครับ แต่วันนี้มายืนเป็น น่าจะเป็น 4-2-2-2 นะครับ มาดูผู้รักษาประตูเลยก็เป็นนอยเออร์นะครับ แบ็คขวาเป็นปาวาดนะครับเป็นเดอลิกแล้วก็เป็นเฮอร์นันเดสแบ็คซ้ายก็จะเป็นอัลฟอนโซเดวิดนะครับกลางคู่จะเป็นคิมมิดคู่กับ ซาบิเซอร์นะครับแล้วก็มีกองกลางสำรอง เป็นกอเลสกานะครับ ปีก2ตัวก็จะเป็นโคแมนคู่กับมูเซล่า2ตัวกองหน้าที่ใช้นะครับก็จะเป็น มุลเลอร์กับซานี่ ขออภัยครับเป็นมาเน่นะครับ แล้วก็มีตัวสำรองดีๆอีก2ตัวนะครับก็คือ ซานี่ลีลอซานี่กับ เกนาบี้นะครับ2ตัวที่ สำรองแล้วมาเล่นบอลลีกได้แบบสบายๆนะครับ ก็วันนี้มาดูฟอร์มมันก่อนเลยระหว่าง2คู่นี้นะครับ ก็เคยเจอกันถ้าเป็นในบอล ยูฟ่านะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก็เอาตั้งแต่ปี 2011 ละกัน 2011 ในบ้านของ มิลานมิวนิกก็ยิงไป 1-0 ในบ้านของมิวนิก มิลานก็ชนะไป 3-2 นะครับ ส่วนบอลสนามนี่เป็นสนามกลางนะครับ ก็เป็นมิวนิกเก็บหมด แมตช์แรกมิวนิกเก็บมา 4-1 นะครับแมตช์ที่2อินเตอร์มิลาน ก็ชนะไป 2-0 นะครับ มาดูฟอร์มในลีกของ อินเตอร์มิลานกันบ้างนะครับ ฟอร์มลีกอินเตอร์เป็นยังไงกันบ้างเปิดมาได้ 5 นัดนะครับอินเตอร์ไปบุกไปชนะเลเช่ 2-1 เล่นในบ้านชนะสเปเซีย 3-0 นะครับ บุกไปแพ้ลาซิโอ 3-1 นะครับแล้วก็ เปิดบ้านนะครับชนะ เคโม นะครับ 3-1 นะครับ แล้วแมตช์ล่าสุดนะครับก็บุกไปเยือนเอซีมิลานแพ้ไปนะครับ มาดูฟอร์มในบ้านของอินเตอร์มิลานฟอร์มในบ้านของอินเตอร์มิลานค่อนข้างสวยนะครับ ชนะ 3-0 กับ 3-1 ทั้ง 2 แมตช์นะครับฟอร์มอินเตอร์มิลานค่อนข้างดีเลยนะครับในบ้านของตนเองนะครับ มาดูฟอร์มของในส่วนของไบเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับไบเยิร์นมิวนิกเป็นยังไงกันบ้าง เปิดมาได้ 4 แมตช์กับบอลถ้วยอีก 1 ถ้วยนะครับ ก็บุกไปเยือนชนะ 6-1 เล่นในบ้านชนะ 2-0 บุกไปเยือนชนะ 7-0 เล่นในบ้านเสมอมือเซกาบัก 1-1 นะครับแล้วก็บอลถ้วยก็ บุกไปชนะโคโลน 5-0 นะครับ แต่แมตช์ล่าสุดบุกไปเยือนสะดุดนะครับเจอยูเนียนเบอร์ลินไป 1-1 ไปดูผมคิดว่า บ้านหรือเยือนของมิวนิกไม่มีผลนะครับ คือถ้ายิงคือยิงแหลกยิงขาดอ่ะ คือเขาไม่สนใจว่าเขาจะเป็นทีมเจ้าบ้านหรือทีมเยือนอ่ะคือเขาได้ยิงคือ ยิงขาดนะครับ แล้วก็เหมือนกับวันนี้จะต้องยิงก่อนเพราะว่าต้องไปคือเหมือนเป็นงูกินหาง3ทีมอ่ะก็จะมีบาร์ซ่า อินเตอร์แล้วก็บาเยิร์นใช่ไหม ผมว่าวันนี้ยิงก่อนได้เปรียบจะชนะราคาไหมแต่ต่อก็ไม่แพงมากผมว่าวันนี้ในส่วนของทัศนคติให้มิวนิกนะครับเพราะว่าฟอร์มเขาโหดจริงๆเขาไม่ได้สนใจเลยว่าจะเป็นบ้านใครถ้าเขายิงเขายิงขาดแน่นอนแล้วต่อไม่แพงเหตุผลอีกอย่างนึงคือต่อไม่แพงลูกนึงอ่ะ 2-0 3-0 มีลุ้นอยู่แล้ว ถึงอินเตอร์จะฟอร์มดีในบ้านแต่ถ้าไปเจอทีมใหญ่จริงๆอ่ะผมก็ว่าสู้ไม่ไหว นะครับมาดูคู่สุดท้ายกันเลยนะครับระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเจอกับโอลิมปิกมักเซย์วันนี้สเปอร์ต่อค่อนข้างแพงเลยนะครับ1ลูกควบลูกครึ่งไม่รู้ว่าจะต่อแพงขนาดนี้จะมีเซอร์ไพรส์กันหรือเปล่านะครับ มาดูในส่วนของสเปอร์นะครับผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงผู้รักษาประตูเป็นยอริส3เซนเตอร์แบ็กเป็นเดวิดไดเออร์แล้วก็ โรเมโรนะครับ กองกลางก็จะเป็น เพลิซิกนะครับแล้วก็เบนทากูฮอยเบียด นะครับแล้วก็จะเป็นโรเยลนะครับส่วน3กองหน้าวันนี้ก็จะเป็นซอนเฮอร์มินเฮอริเคนแล้วก็คูเลเซฟกี้นะครับ ก็จะมีริชาร์ลิสันนะครับเป็นสำรองนะครับก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะ ก็ตัวเจ็บก็เป็นลูคัสมูล่ามันก็เจ็บอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วแล้วก็โค้ชก็ค่อนข้างบิวทีมมาดีอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์แล้วกันว่าจะยิงต่อราคาลูกควบลูกครึ่งได้ไหมนะครับ ในส่วนของ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ มักเซ ซานเชสมันโดนแบนอะไรมันเพิ่งแข่งไม่ใช่หรอ ซานเชสมันดิซิซานเชสนะ ปาเยสก็เหมือนจะเจ็บ ก็มาดูตัวจริงกันเลยก็เป็นผู้รักษาประตูก็เป็น โลเปสนะครับก็มีเอ็มเซนเตอร์เป็นเอ็มบัมบ้านะครับแล้วก็เป็น บาเลดินะครับคู่กับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นโคลาซิเนกก็ยังมี อะไรนะเซนเตอร์แมนยูอีกตัวหนึ่งอะผมจำไม่ได้ไอบายี่นะครับอีบายี่นะครับ ก็จะมี3กองกลาง4กองกลางนะครับก็จะเป็นนูโน่ตาวาเรสนะครับที่ขึ้นมายิงบ่อยๆนะครับแล้วก็จะเป็น วาเรสเอานะครับ ลองเกียนะครับแล้วก็คอสนะครับ วันนี้ก็จะดันกูดูชี่มาเล่นเป็นหน้าต่ำนะครับคู่กับเกอร์ซอนนะครับวันนี้ใช้หน้าเป้าเป็นหลุยส์ซัวเรสเป็นหน้าเป้านะครับไม่รู้ว่าจะเอาชนะได้ไหมนะ กองหน้ามันไม่มีอ่ะอเล็กซิสก็มีบางแมตช์นะครับที่ใช้อเล็กซิสมาเป็นยืนหน้าเป้าก็ไม่เห็นผลนะครับผมว่าอเล็กซิสมันเหมาะยืนปีก ตัวมันเล็กไปหน่อยนะครับแล้วแผน ของไอ้มักเซียมันเป็นแผน วิงแบ็กเติมอะครับมันไม่ใช่เป็นแผนปีกมันก็เลยเล่นยากอยู่ยากนะครับในส่วนของอเล็กซิสมาดู Head to Head ก่อนเลย2ทีมนี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับ ในส่วนของฟอร์มสเปอร์ฟอร์มของสเปอร์เป็นยังไงกันบ้าง สเปอร์เล่นพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 6 นัด ชนะเซาแธมป์ตัน 4-1 เสมอเชลซี 2-2 เปิดบ้านชนะวูฟแฮมป์ตัน 1-0 บุกไปเยือน ชนะนอตติงแฮม 2-0 นะครับ บุกไปเยือนเสมอเวสต์แฮม 1-1 เปิดบ้านชนะฟูลแลม 2-1 ฟอร์มในบ้านสเปอร์ค่อนข้างดีเลยนะ ชนะรวดอ่ะด้วยฟอร์มแหละราคามันเลยต่อแพง ต่อลูกครึ่งต่อลูกครบลูกครึ่งเนี้ยอย่างราคาเจอเซาแธมป์ตันก็เสียครึ่งนะ เจอฟูลแลมก็ต่อลูกนึงก็เสมอไป โอ้วันนี้อยู่สเปอร์ได้นะฮะจากฟอร์มเล่นในบ้านนะครับค่อนข้างดีตัวครบนะ ก็มาดูในฝั่งของโอลิมปิกมักเซกันบ้างนะครับก็โอลิมปิกมักเซ เปิดบ้านชนะ เลน 4-1 นะครับ ไปบุกไปเสมอ 1-1 นะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะน้อง 2-1 นะครับบุกไปชนะนี้ 3-0 เปิดบ้านชนะ แกมอนฟุกนะครับ 1-0 บุกไปเยือนชนะออแชร์ 2-0 นะครับก็เป็นไงบ้างเยือนเหรอ เยือนก็โหดอยู่นะไม่รู้ว่าเจอทีไม่แข็งหรือเปล่านะครับ เนี่ยก็ชนะในส่วนของตัวนี้อยู่อ่ะของนีดอ่ะ แต่บุกไปเยือนก็แพ้แลนเมื่อในฤดูกาลที่แล้ว เกมเยือนโน ปิกมักเซเขาตั้ง เอาเลยนะ จะมีปัจจัยอย่างอื่นหรือเปล่านะครับต้องมาดูว่าอยู่สายกับทีมอะไรบ้าง สายไม่แข็งนะครับสายไม่แข็ง แฟรงก์เฟิร์ต ท็อตแนมฮอตสเปอร์โอลิมปิกมักเซแล้วก็ โปรตุเกสนะครับก็ไม่แข็งมาก ผมว่าถ้าสเปอร์วันนี้เก็บชนะไปก่อนอ่ะผมว่าสเปอร์มีลุ้นแต่ปัญหาคือมันจะชนะหรือเปล่ามันจะชนะกี่ลูกแต่ตัวมันก็เต็มอยู่นะเล่นในบ้านก็ค่อนข้างดี อ่ะวันนี้ผมให้สเปอร์แล้วกัน กั้นใจนะตัวนี้กั้นใจนะตัวนี้เพื่อนๆมีความเห็นยังไงตามก็ได้ไม่ตามก็ได้นะตัวเนี้ยแต่ผมว่ากั้นใจผมให้สเปอร์นะ เอาละครับก็มาสรุป4คู่กันง่ายๆนะครับวันนี้ที่ทัศนคติผมให้4คู่นะครับวันนี้ก็เป็นคู่นาโปลีนะครับกับลิเวอร์พูลผมก็ให้ไปส่วนของรองนาโปลีไปนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัวนี้นะครับบาร์เซโลนาเจอกับวิกตอเรียพาลเซนก็ให้บาร์เซโลนาไปลุ้นเม็ดที่4นะ น่าจะมี4เม็ดอะวันนี้ คู่นี้นะครับและในส่วนของอินเตอร์มิลานเจอกับบาเยิร์นมิวนิกผมก็ให้บาเยิร์นมิวนิกนะตัวค่อนข้างเต็ม ทรงบอลค่อนข้างดียิงเป็นยิงขาดอยู่มิวนิกนะคู่สุดท้ายผมไม่ค่อยมั่นใจนะผมให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปนะครับต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ถ้า ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆขอบคุณมากครับ